และยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์ชวนชัยกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 นะครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องสุขภาพเรื่องของการดูแลหัวใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับและได้ทราบว่านะครับทั้งสองท่านนะครับได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้มีส่วนช่วยท่านบุคคลอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากนะครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งนะครับว่าไปเล่าสู่นะครับกับ บุคคลอื่นยังไงนะครับแล้วก็ทำไมเขาถึงมีสุขภาพดีเริ่มจากคุณยุ้ยก่อนได้ครับ
อ๋อค่ะคืออันดับแรกเนี่ยพอเราได้ทาน product คือเราได้ทานสินค้าแล้วเนี่ย
ครับ
เราเห็นผลกับตัวเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
นะครับตัวที่เห็นผลก็คือโปรอาร์จีไนผมออกเสียงถูกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะโปรจีนายคือเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ทานแต่ว่าคือยุ้ยเนี่ยทานผลิตภัณฑ์ทุกตัวของบริษัท
ครับ ครับ เออ อืมอือฮึ
มีทั้งหมด10กว่าตัวคือทานหมดเพราะว่าเราต้องการดูแลสุขภาพเขาเรียกว่าองค์รวมจริงๆนะคะ
อืมอือฮึ องค์รวม
องค์รวมเขาเรียกว่าเป็นการดีท็อกซ์สุขภาพองค์รวม
ขยายคำว่าองค์รวมนิดหนึ่งครับ
องค์รวมหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าร่างกายเรามันจะมีหลายส่วนตับไตหัวใจม้ามปอดถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเราทานผลิตภัณฑ์ตัวเดียวอะมันเหมือนว่าการดูแลแค่ส่วนสองส่วนแค่นั้น
อา อาอะฮะ
แต่ถ้าเราอยากดูแลทั้งร่างกายเราเราก็ต้องทานผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่มันมาช่วยให้เรามาดูแลร่างกายเรา
อืม เอ๊ะ
เขาบอกว่า
แค่
มันไม่มีสินค้าตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถดูแลสุขภาพ
เดียวที่จะดูแลทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้
ตัวเดียวแต่ดูแลได้ทั้งร่างกายไม่มี
แต่ว่าผมเห็นในโฆษณานะเขาบอกว่าอันนึงนี่กินแล้วดีทุกอย่างเลย
อันนี้
<laughs> มันมหัศจรรย์แต่ว่าเวลาไปลองจริงๆแล้วมันไม่จริง
พี่เกียรติจะขยายความเนอะ นะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับมันต้องแยกเหรอครับคุณสุชัยครับ
เพราะว่าคือพอดีผมเป็นอาสาสมัครอยู่มูลที่ชีวจิตเนี่ยก็จะรู้พอดรสาธิตท่านก็จะให้ความรู้ว่าจริงๆคนเราเนี่ย
ครับ ครับ
ร่างกายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันต้องทำงานสมดุลกัน
อ้าว
มันไม่สามารถที่จะส่วนใดส่วนหนึ่งทำงาน
อา
ทีนี้ขยายความว่าการที่ซินิจี้เนี่ยเขามี Product ที่เขาเรียกว่าดูแลโดยองค์รวมก็คือว่าตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้า
ครับ ครับ
ระบบแรกที่จะต้องดูแลก็คือหลอดเลือดครับ
อืม
คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเหมือนคนจีนโบราณบอกว่าถ้าเลือดมันตีบ
ครับ อะฮะ
การไหลเวียนของเลือดกับลมไม่ดีทีนี้สุขภาพจะเสีย
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลที่เรื่องหลอดเลือดก่อนเพราะฉะนั้นหลอดเลือดก็คือตัวโปรอาจินาย
อ๋อ อา
ซึ่งเข้าไปดูแลหลอดเลือดเราให้สะอาด
หมายความว่าตอนที่คุณยุ้ยนะครับเมื่อก่อนหอบๆเนี่ยนะครับพอทานนะครับมันเกิดขึ้นมาจากหลอดเลือดเหรอครับ
ครับ หลอดเลือดตีบ
ใช่
อ๋อ
ไขมันไปเกาะฮะ
มันมีไขมันเยอะ
ไขมันไปเกาะแล้วก็หลังจากนั้นพอทานโปรอาร์จินายเสร็จปุ๊บนะครับ พิสูจน์ได้เลย20ชั้นขึ้นลง
ค่ะพิสูจ
อ๋อใช่ใช่
<laughs> นะครับมันทำให้หลอดเลือดมัน
น์ได้เลยอันนี้พิสูจน์
มันสะอาด
สะอาดขึ้นหรือว่ายังไงอะครับ
ค่ะ
ครับ
คือมันทำให้หลอดเลือดเราคือปกติถ้าเขาเรียกว่าคนที่เป็นโรคหัวใจหรือที่เราเดินขึ้นแล้วเราเหนื่อยหอบเนี่ยเพราะว่า
ครับ ครับ
มันมีไขมันในหลอดเลือด
ใช่ไหม
เส้นเลือดตีบเส้นเลือดตีบ
ค่ะ
อา
เส้นเลือดตีบ
เส้นเลือดตีบ
อะฮะ
พอไขมันในเส้นเลือดตีบแล้วเนี่ยมันทำให้การทำงานของหัวใจก็คือมากขึ้น
ทำงานหนักขึ้น
อืมอือฮึอือฮึ
หนักขึ้น เวลาเราเดินขึ้นมันก็ทำให้เราหอบเร็วขึ้น
อ๋อ
เหนื่อยขึ้น
อะฮะๆ
อันนี้คือมันเป็นสาเหตุ
อืมอือฮึ
ต้นๆเลย และอย่างเลือดเราเนี่ยร่างกายของเราต้องบอกยอมรับเลยว่าทั่วร่างกายของเราคือเลือดเนี่ยมันจะมีน้ำเลือดที่เยอะที่สุดอยู่แล้ว
เออใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเลือดเราไม่สะอาด
อืม
มันมี
มันก็
พวกไขมันในเลือดเยอะ
ครับครับ
มันก็ตามร่างกายเรา
จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้หลอดเลือดเราสะอาดปุ๊บก็เหมือนกับการจราจรถนนเรามันโฟลว์ฮะ
มันก็เลยจะมีปัญหา
อื
ก็คือว่าถนนเรามันก็ซุปเปอร์ไฮเวย์เพราะนั้นการไหลเวียนดีมาก
ม อะฮะ
เพราะนั้นหัวใจก็จะทำงานเบาลง
อะฮะ
อย่างผมเมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนักก็เยอะ
อา
หลอดเลือดก็ตีบพอหลอดเลือดสะอาดปุ๊บเนี่ย
อา เออ
จากปกติผมวิ่งที่สวนรถไฟเนี่ย200 เมตรก็หอบละเดี๋ยวนี้ผมวิ่งครั้งละ9กิโล9 กิโลเมตรเนี่ยก็หัวใจก็ยังปกติ
อา อืม <laughs> วัยรุ่นยอมแพ้เลยนะพี่สุชัย
ครับพอปกติปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือพอหลอดเลือดพอเราทำให้หลอดเลือดสะอาด
<laughs> ครับ
มันก็จะมีพลักไขมันต่างๆเนี่ยมาอยู่ในกระแสเลือดเราก็ต้องดีท็อกในพวกน้ำเลือดพวกเม็ดเลือดแดงพวกฮีโมโกลบินก็ต้องดีท็อกด้วยคลอโรฟิลต่อ
อา อ๋อ
พอดีท็อกปุ๊บมันก็จะทำให้ของเหลวในร่างกายเราสะอาด
อืม
จากนั้นเนี่ยคลอโรฟิลเองหรือวิซิก้าก็จะไปช่วยในการดูแลทำให้ปอดสะอาด
อือฮึ อือฮึ
เพราะปอดนี่เป็นตัวที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนไงฮะ
ใช่ไหมครับ
อันนี้สำคัญมาก
อืมอือฮึ
จากปอดก็จะไปดีท็อกที่ตับก็โดยใช้ตัว
อืม
Max Pro Max Pro นี่คือเป็นตัวเวย์โปรตีนของ
Max Pro
Synergy เนี่ยมีคุณสมบัติคือไปทำลายสารพิษที่อยู่ในตับ
ครับ
เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม
เข้ามาที่ตับแล้วนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงหลอดเลือดนะครับตอนนี้กำลังเข้ามาที่ตับ
คือ หลอดเลือดกระแสเลือดแล้วก็ไปที่ไตและจากนั้นมาตับ
ครับ ครับ
ทีนี้ตรงส่วนที่ตับเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยตับมันเหมือนกับโรงงานบ่อบำบัดน้ำเสียขั้นสุดท้าย
ครับ
เขาจะต้องทำการบำบัดก่อนที่จะปล่อยลงไปเข้าลำไส้
ใช่ไหมอา
เพราะนั้นเนี่ยบางคนตับเสื่อมก็มีปัญหาว่า
เออ อะฮะ
เขาไม่สามารถที่จะทำลายสารพิษในตับ
อือฮึๆ
มันก็จะทำให้ตับเนี่ยเก็บของเสียเอาไว้
อืมอือฮึ
นะครับ พอจากนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยของเสียก็จะถูกลงมาอยู่ที่ลำไส้ก็เก็บกักถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องลำไส้สกปรก
อือฮึ อา
ก็ไม่สามารถที่จะเอาของเสียเนี่ยออกโดยการระบบขับถ่าย
อืม
ก็ต้องดีท็อกโดยใช้นิวทริไฟเบอร์ก็เป็นอีกตัว
Nutrifiber ครับ
เป็นไฟเบอร์ตัวหนึ่งซึ่งไปทำให้ลำไส้เราสะอาดอันนี้คือก็สามารถครบองค์รวมตัวสุดท้ายที่ยังขาดอยู่ก็คือตัวภูมิต้านทาน
ครับ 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 ภูมิต้านทาน
ภูมิต้านทานเราก็ใช้ตัวบอดี้การ์ดซึ่งบอดี้การ์ดนะ
บอดี้การ์ด oho ชื่อเหมือนในหนังเลยคุณยุ้ย
<laughs> ปกป้องไงปกป้อง
บอดี้การ์ดนี่ก็คือมัน
ปกป้อง My best bodyguard เลยนะ
จะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราดี
อือฮึ
ครับ
เพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีถ้าในภาษาชีวจิตเขาเรียก
ครับ
immune system ก็คือ
อีกครั้งครับ
immune system
Immune System ครับ
immune system เพราะตัวนี้เนี่ยจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดี
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือตัวที่ใหญ่ที่สุดคือโปรจีนายช่วยในเรื่องระบบของฮอร์โมน ฮอร์โมนครับ
เดี๋ยวนะ Pro Arginine เนี่ยคือตัวเดียวกันที่คุณยุ้ย
ตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
บอกว่า
ถูกครับ
ดูแลหลอดเลือดแล้ว
ครับ
ใช่
ยังทำให้ดูแลฮอร์โมน
ถูกเพราะว่าโปรจีนายคุณสมบัติเขาเนี่ย
ด้วย ครับ
เวลาเราทานเข้าไปปุ๊บมันจะทำให้เส้นเลือดเราเกิดการ relax
อา
พอ relax ปุ๊บคือเส้นเลือดนิ่มผ่อนคลายก็จะทำให้เราหนึ่งคลายเครียด
อา
อันที่สองทำให้เราหลับลึก
อ๋อ
อันนี้คือคนทั้งโลกต้องการนะเพราะคนปัจจุบันเครียดด้วยนอนไม่หลับด้วย
อะฮะ ใช่ไหม
พอเราหลับลึกปุ๊บช่วงที่เราหลับลึกเนี่ย
ครับ
ตัว growth hormone ก็จะถูกสร้างจากต่อม pituitary ที่สมองเพราะนั้นคนที่ได้รับ
อา
growth hormone ดีกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวทุกคน
ถึงบางอ้อแล้วแหละว่าท่านทำไมเดินมาที่นี่นะครับทุกคนดูสดใส
ค่ะใช่
ครับ
นะครับเมื่อก่อนเราเจอกันคุณยุ้ยเป็นรู้จักกันมา5ปีแล้ว
เนี่ยแหละ
ครับ
ใช่
นะครับ5ปีที่ผ่านไป
ครับ
บอกตรงๆตอนนั้นเขาดูแก่กว่าตอนนี้
อ่า
ค่ะค่ะอันนั้นยอมรับยอมรับ
ทีนี้
อันนี้เรื่องจริง
ในกลุ่มพวกเราเนี่ยพอดีว่าเราเป็น Synergy ก็จริงแต่ว่า
ครับ
กลุ่มน้องไม้และกลุ่มของคุณพรประวิทย์เป็นกลุ่มที่เราเชื่อเป็น New Generation เรากลุ่มเราชื่อว่า Forever
อ้า
Forever ก็คือเป็นกลุ่มที่ทำอะไรแล้วยั่งยืนนะครับ
ว
ตัว four ตัวหน้าเนี่ยพูดตรงๆเลยก็คือว่ามันมีพ้องเสียงว่า
forever ครับ
four ตัวนี้เนี่ยโดยหลักกลุ่มของพวกเราทั้งคุณมายสิทธิ์คุณพรประวิทย์และกลุ่มเราเนี่ย
เออ อืมอือฮึ
เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นคำว่า
อา
four นี้คือเราเอาสิ่งที่ให้ไปพ้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบอริยสัจสี่แปลว่าเรา
อ้าวว้าว
จะพ้นทุกข์ได้หรือว่าพบกับความสุขต้องผ่านพ้นอริยสัจสี่
เห็นด้วยครับนะครับ
แล้วก็ต่อมาก็คือว่าแต่มันมีที่มาก็ forever อันที่สองก็คือว่าเราจะต้องปฏิบัติสายตรงของพระพุทธองค์ก็คือต้องอยู่ในอิริยาบถสี่สติปัฏฐานสี่
อืม
นั่งนอนเดินยืนให้มีสติอยู่ในสี่อย่าง
อืม
แล้วเราจะทำอาชีพอะไรในโลกนี้ก็ตามเนี่ยเราต้องมีอิทธิบาทสี่
อืม
มันถึงจะสำเร็จ
อือฮึ
แล้วอยู่กับสังคมคนรอบข้างโดยเฉพาะ
อืม
ใน Forever ซึ่งอยู่ในกลุ่ม Synergy เนี่ยเราต้องมีพรหมวิหารสี่
ครับ ใช่ไหมครับ
เนี่ยทั้งหมดเลขสี่นี้คือเป็นที่มาของ Forever กลุ่มของพวกเรา
นะครับถือว่าเป็นการดีใช้หลักธรรมะนะครับเข้ามานะครับดูแลในด้านบริหารด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ดูแลนะครับในเชิงของสุขภาพด้วย
สุขภาพด้วยครับ
คุณยุ้ยนะครับก่อนที่เราจะจากไป
ครับ
ค่ะ
นะครับอยากจะครับให้คุณยุ้ยฝากนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะนะครับถ้านะครับทำไมต้องเป็นนะครับที่ Synergy
ครับ
นะครับแล้วนะครับถ้ามานะครับคุณยุ้ยนะครับจะช่วยแชร์ประสบการณ์ดีๆตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆได้หรือเปล่าเชิญเลยครับคุณยุ้ยครับครับ
อ๋อค่ะ ก็ทำไมถึงเลือกที่นี่ใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างคืออันดับแรกก็คือเรื่อง
ครับ
Product ก่อนเรื่อง
ครับ
สินค้าดี
สินค้า ค่ะเรื่องสินค้านี่คือสินค้าดีมากนะคะ
ไม่มีคู่แข่งด้วย
ไม่มีคู่แข่งนะคะแล้วก็สินค้านี่คือต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่มาจากธรรมชาติจริงๆโรงงานผลิตก็คือได้มาตรฐานระดับโลกอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะคะส่วนที่สองก็คือในส่วนของทีมงานนะคะทีมงานที่เรามาอยู่ Forever นี่ถือว่าเป็นทีมงาน
ครับ
Professional
ที่อบอุ่นด้วยนะคะแล้วก็
อืมอือฮึ
คือทุกคนคือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็ช่วยกันมีระบบในเรื่องของการทำงาน
อืม เยี่ยม
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของบริษัทบริษัทก็คือมีความมั่นคงอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ อืม
นะคะ
นะครับ
อันนี้ก็คือโดยภาพรวมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าทุกคนเดินเข้ามาที่นี่นะคะพวกเรากลุ่ม Forever ก็คือยินดีแบ่งปันนะคะ
ยินดีต้อนรับ
ครับ
ประสบการณ์ดีๆหรือก็อยากสอบถามอะไรเนี่ยเราให้ข้อมูลได้เต็มที่ค่ะด้วยความจริงใจค่ะ
ยินดี ครับ
เยี่ยมครับท่านผู้ชมครับนะครับ ตัววิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับรวมถึงโทรเข้ามาปรึกษานะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลหัวใจ
ยินดีครับยินดี
ค่ะ
ครับ
นะครับรวมถึงนะครับเรื่องของ Synergy ด้วย
ครับ
นะครับโทรเข้ามานะครับท่านให้บริการฟรีนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับในช่วงของกลางวันกลางคืนก็ต้องนอนกันเนาะ
อ๋อ
<laughs> นะครับแล้วก็นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่สุชัยนะครับแล้วก็คุณยุ้ยนะครับคงจะให้เกียรติกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวของเราบ่อยๆเพื่อมาแชร์สิ่งดีๆ
อ๋อ ครับ ครับ อ่ายินดี
มาแชร์นะครับสุขภาพดีๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับมาแชร์ Product ดีๆนะครับให้กับท่านผู้ชม วันนี้นะครับรายการกระโดดสู่ดวงดาวนะได้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมคุณยุ้ยนะครับและคุณสุชัยนะครับคงจะพบนะครับกับท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 วันนี้ลาไปก่อนครับ
คร
ค่ะสวัสั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ดีค่ะ